สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ 13 พฤศจิกายน 2563 ครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบครับนำความคืบหน้าเกี่ยวกับการจ่ายเงิน โครงการประกันรายได้ข้าวนะครับ ซึ่งจะมีการจ่ายในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ โดยจะโอนเข้าบัญชีเกษตรกร นะครับ ชาวนาผู้ปลูกข้าวนะครับ ล่าสุดนะครับ มีรายงานข่าวว่า นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ได้ดำเนินการตามที่กระทรวงพาณิชย์ประสานงานมาแล้วนะครับ ได้สั่ง การให้กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ส่งรายชื่อเกษตรกร 879,004 ราย 879,004 รายนะครับ ถึงมือธนาคารธกส.เรียบร้อยแล้ว และธนาคารธกส.พร้อมโอนเงินโครงการประกันรายได้ข้าวเปลือก 5 ชนิดนะครับ ให้เกษตรกร 879,004 รายนี้เข้าบัญชีธกส.เลย เริ่มโอนวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ ถามว่าโอนวันที่ 16 พฤศจิกายน ทั้ง 879,000 กว่ารายนี้เลยไหม ไม่ครับ ก็จะต้องทยอยโอนภายในสัปดาห์ของวันที่ 16 นี่แหละครับให้จบ เพราะว่าหลังจากโอนสัปดาห์ของวันที่ 16 จบ ธกส.ก็มีคิวโอนต่อเลยครับสำหรับ โครงการประกันรายได้งวด 2 งวด 2 ก็จะมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง เพื่อจ่ายเงินส่วนต่าง หรือว่าเงินประกันรายได้งวด 2 นี่สำหรับเกษตรกรชาวนาผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวไว้แล้วนะครับ และระบุวันเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ 9 เป็นต้นไปครับ 9 ถึง 15 นะครับ ต่อไป 9 ถึง 15 7 วันนะครับ หลังจากประกาศแล้วก็จะจ่ายต่อเลยนะครับ ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงรอบ 2 แล้ว หลังจากประกาศแล้วภายใน 3 วันทำการนะครับ 3 วันทำการก็ต้องจ่ายต่อเลยนะครับ เสร็จแล้ว หลังจากนั้นอีก วัน อีก 7 วันต่อไปก็ประกาศอีก เกษตรกรที่จะได้เงินก็คือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวและระบุวันเก็บเกี่ยววันที่ 16 17 18 19 20 21 22 16 ถึง 22 พฤศจิกาก็ได้เป็นรอบถัดไป ก็จะมีการประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงทุก 7 วันไปเรื่อยๆ แล้วก็ประกาศเสร็จปั๊บ หลังประกาศ 3 วันทำการก็จ่ายไปเรื่อยๆจนกว่าเกษตรกรที่ลงทะเบียนปลูกข้าวไว้แล้ว จะได้เงินโครงการประกันรายได้ครบทุกรายนะครับ ซึ่งการประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงรอบหน้าจะประกาศวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ผู้ที่จะได้เงินเกณฑ์กลางอ้างอิงรอบหน้าก็คือผู้ ลงทะเบียนปลูกข้าวและ ลงทะเบียนวันเกี่ยว 9 ถึง 15 นะครับ ในขณะที่วันที่ 16 พฤศจิกาก็มีการจ่ายรอบแรกนะครับ จ่ายรอบแรกก็คือที่ประกาศไปแล้วนะครับ ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงไปแล้วนะครับ ผู้ที่จะได้เงินก็มี 879,004 ราย แบ่งเป็นภาคต่างๆนะ ชาวนาภาคกลางครับจะได้ 68,421 รายนะครับ ภาคตะวันตก 51,268 ราย ภาคตะวันออก 32,929 ราย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 287,633 ราย ภาคใต้ 87,039 ราย ภาคเหนือ 430,487 ราย รวม จะได้เงินจากโครงการประกันรายได้ข้าวปี 2 งวด 1 879,004 รายนะครับ ซึ่งจะทยอยโอนเริ่มตั้งแต่ 16 พฤศจิกายนเป็นต้นไป และจะโอนให้เสร็จภายในสัปดาห์นั้นแหละครับ เพราะ รอบต่อไปก็จะโอน งวด 2 ต่อเลยสัปดาห์หน้าต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนจบข่าววันนี้นะครับ พูดถึงอีกโครงการหนึ่งครับ ก็คือโครงการจ่ายเงินช่วยชาวนาค่าบริหาร และพัฒนาอันนั้นเขาให้ไร่ละ500ไปเลย ใครลงทะเบียน 20 ไร่ขึ้นไป อาจจะลงทะเบียนเป็น 30-40 ไร่ก็ช่าง แต่เขาจะให้เพียง 20 ไร่ก็คือได้สูงสุด 10,000 บาทนะครับ ส่วน ใครที่ลงทะเบียนปลูกข้าวน้อยกว่า 20 ไร่ ก็เอาจำนวนที่ลงทะเบียนคูณ 500 ได้เท่าไหร่ก็จ่ายตามนั้น ซึ่งตัวนี้ยังรอวันจ่ายอยู่นะครับ ให้ธนาคารธกส.ประกาศวันจ่ายก่อนจึงจะรู้นะครับ เพราะว่าเขาจะต้องมีการประชุมบอร์ดธกส.ในวันที่ 26 พฤศจิกายน เมื่อประชุมบอร์ดธกส.ในวันที่ 26 พฤศจิกายนแล้ว จากนั้นก็จึงจะกำหนดวันจ่ายและจ่ายในที่สุดนะครับ แต่ว่า อีกโครงการที่นี้ก็คือโครงการที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้ก็คือโครงการประกันรายได้เริ่มสตาร์ทแล้วครับ สตาร์ทจ่ายวันที่ 16 พฤศจิกายนเป็นต้นไป หลังจากนั้นก็จะทยอยจ่าย ประกาศจ่ายทุก 7 วันเป็นรอบๆไป จนกว่าเกษตรกรจะได้ครบทุกรายครับ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับเกษตรกรชาวนาทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ